ชีวิตสองสไตล์บรรจบกันได้ ด้วย Isuzu D-Max V-Cross ใหม่ เท่ ลุย แบบมีสไตล์ เต็มสมรรถนะ Sport Off-Road แรงด้วยเครื่องยนต์ Isuzu ดี ดี ไอ Super Common Rail เทคโนโลยีล่าสุดจาก Isuzu เท่ ลุย ลงตัว Isuzu D-Max V-Cross ใหม่
ปิดเทอมนี้มากรี๊ดกันให้สุดเสียง สนุกแบบไม่อั้นแค่ ห้าร้อยห้าสิบห้า บาท พร้อมลุ้นทองคำหนัก หนึ่ง บาททุกสัปดาห์ ชุ่มฉ่ำในสวนน้ำสุดเหวี่ยงกับเครื่องเล่นระดับโลก สิบ มีนาคมถึง สิบสาม พฤษภาคมนี้ ในเทศกาล Double Big Holiday สวนสยาม
สนับสนุนโดย
คลินิกรักษาแผลเบาหวานที่เท้าโรงพยาบาลรามคำแหง
อาการนอนกรนเป็นหนึ่งในปัญหาที่พบบ่อยในคนอายุ สามสิบถึงสามสิบห้า ปี ซึ่งพบมากถึงกว่าร้อยละยี่สิบในเพศชาย และร้อยละห้าในเพศหญิง และเมื่ออายุมากขึ้นก็จะพบอุบัติการณ์ของการนอนกรนเพิ่มขึ้นตามอายุ โดยอาการนอนกรนนั้นเป็นอาการที่บ่งบอกถึงการอุดกั้นในระบบทางเดินหายใจส่วนบนในขณะนอนหลับ ทำให้เกิดภาวะนอนกรนขึ้น
สาเหตุของการนอนกรนใช่ป่ะคะ ก็ส่วนใหญ่เกิดจากการตีบแคบของทางเดินหายใจส่วนต้นนะคะ ซึ่งบริเวณดังกล่าวเวลาเรานอนหลับเนี่ยจะเกิดการหย่อนตัวลงมา เวลาลมหายใจผ่านเข้าออกก็จะเกิดการสั่นสะเทือนแล้วเกิดเสียงดังขึ้น แล้วก็เรียกภาวะนี้ว่าการกรน แต่ว่าการกรนเนี่ยบางส่วนก็จะมีแค่กรนธรรมดา หรือกรนแบบมีภาวะหยุดหายใจร่วม เกิดจากการตีบแคบแล้วหยุดหายใจบางส่วนใช่ไหมคะ ก็เราเรียกภาวะนี้ว่าการหยุดหายใจขณะนอนหลับ
อาการนอนกรนโดยทั่วไปนั้นมีผลกระทบต่อสุขภาพของตนเอง และก็สร้างผลกระทบต่อสังคม โดยเฉพาะกับคู่นอน คนในครอบครัว หรือเพื่อนร่วมงาน ด้วยการสร้างความรำคาญ จนทำให้คนรอบข้างหลับยาก
ผลกระทบของการนอนกรนใช่ไหมคะ ก็ส่วนใหญ่เป็นสาเหตุและความเสี่ยงของโรคความดันโลหิตสูง โรคหลอดเลือดหัวใจ โรคสมอง โรคอัมพฤกษ์อัมพาต ภาวะเสื่อมสมรรถภาพทางเพศ นอกจากนี้ถ้าในเด็กก็จะมีปัญหาทางด้านพัฒนาการทางด้านการเติบโตของสมองและของร่างกาย บางคนก็ก่อให้เกิดปัญหาแก่คู่นอนหรือเพื่อนร่วมห้อง และอีกอย่างของคนนอนกรนก็จะทำให้เสียบุคลิกภาพอะค่ะ
อย่างไรก็ตามนอกเหนือจากผลกระทบกับคนรอบข้างแล้วในทางตรงกันข้ามภาวะนอนกรนอาจสะท้อนถึงความผิดปกติของร่างกายผู้ป่วยและทำให้มีแนวโน้มของการเกิดภาวะหยุดหายใจขณะหลับได้
เราจะทราบได้คือหนึ่งคนไข้จะมาบอกว่านอนกรนหรือคู่นอนก็จะมาบอกว่าคนไข้นอนกรนมากหยุดหายใจเสียงดังมากเหมือนจะเงียบหายไปเลย เราก็ประเมินความรุนแรงถ้าเป็นเราจะมีแบ่งเล็กน้อยปานกลางรุนแรงถ้าเป็นเยอะมากก็คือบางคนก็หยุดหายใจแล้วก็บางคนก็นอนหลับไปเลยก็คือ เสียชีวิตเลยก็ได้ก็มีบ้างเหมือนกันนะคะ
อาการนอนกรนเพียงอย่างเดียวในทางการแพทย์แล้วไม่ถือว่าเป็นโรคร้ายแรงตราบเท่าที่ไม่สร้างผลกระทบต่อการใช้ชีวิตของคนรอบข้างซึ่งหากรุนแรงถึงระดับนั้นก็ควรรีบปรึกษาแพทย์เพื่อหาแนวทางในการรักษาและเมื่อมีการตรวจพบว่ามีอาการนอนกรนร่วมกับภาวะหยุดหายใจขณะหลับแล้วจำเป็นอย่างยิ่งที่จะได้รับการตรวจวินิจฉัยจากแพทย์เพื่อพิจารณาในการวางแผนรักษาแต่เนิ่นๆและช่วยลดอันตรายที่จะเกิดกับอวัยวะและระบบต่างๆของร่างกาย
ปิดเทอมนี้มากรี๊ดกันให้สุดเสียง สนุกแบบไม่อั้นแค่ ห้าร้อยห้าสิบห้า บาท พร้อมลุ้นทองคำหนัก หนึ่ง บาททุกสัปดาห์ ชุ่มฉ่ำในสวนน้ำสุดเหวี่ยงกับเครื่องเล่นระดับโลก สิบ มีนาคมถึง สิบสาม พฤษภาคมนี้ ในเทศกาล Double Big Holiday สวนสยาม
สนับสนุนโดย
คลินิกรักษาแผลเบาหวานที่เท้าโรงพยาบาลรามคำแหง
การรักษาของ การนอนกรนโดยเฉพาะก็คือหนึ่งการรักษาโดยไม่ใช้วิธีการผ่าตัด คือเราก็ใช้เครื่องที่ถ่างความดันลมเปิดช่องทางเดินหายใจขณะนอนหลับ อันที่สองคือใช้เครื่องมือทางด้านทันตกรรม เป็นคล้ายๆเหมือนฟันยางใส่คนไข้ ใส่คนไข้ใส่ขณะนอนหลับอะค่ะ แต่ต้องใส่ทุกคืน แล้วก็เปิดทางทางเดินหายใจให้กว้างขึ้น อันสุดท้ายคือเราพูดถึงการผ่าตัด ก็มีการผ่าตัดตั้งแต่จมูก ช่องคอ ตรงทอนซิล เพื่อเปิดทางทางเดินหายใจเหล่านี้ให้กว้างขึ้น